สวัสดีชาวราศีมังกร หรือที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีมังกร มันมีดาวสองดวงที่โดดเด่น ก็คือดาวเกต เข้ามาทับราศีแล้วก็ลัคนาของท่าน ดาวพุธเข้ามาเล็ง นะคะ แต่ ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนภพที่6ก็คืออริ ปัญหาอุปสรรคนะคะ สิ่งที่ต้องลุยต้องสู้ ต้องฝ่าฟัน แล้วก็เป็นเจ้าเรือนภพสุภะ ความสุขความสำเร็จความสมหวัง มันขึ้นอยู่กับพื้นดวงท่านแล้วล่ะ บางคนก็คง ดาวก็อาจจะเอาปัญหาและอุปสรรคมาให้ คนเกิดวันอาทิตย์ก็เรื่องการเงิน บางคนมีเงินแล้วก็เรื่องของความสุขความสำเร็จบางสิ่งบางอย่าง หรือกำลังดิ้นรนต่อสู้แข่งขัน นะคะ แข่งขันอะไรไหมนะคะ หรือเราไปในสถานที่ที่ต้องแข่งแย่งกันไหม หรือปัญหาเอกสาร ปัญหาคำพูดคำจาที่ก่อให้เกิดพิษภัยไหม การที่ดาวพุธกับดาวเกตทำมุมถึงกัน ดาวพุธเป็นเรื่องของวาจา ดังนั้นมันคือการ รักษาสัจจะวาจาก็อาจจะเป็นไปได้ ใครที่ชอบโกหกมดเท็จหลอกลวงผู้คนมันอาจจะเป็นด้านร้าย ผลด้านร้ายมาสู่ท่านก็ได้ ถ้าใครที่เป็นคนพูดจาดี ขออะไรจากเทวดาท่านก็อาจจะได้ หรือแม้แต่ความซื่อสัตย์สุจริต สัจจะวาจาที่ชอบ ให้ผู้คนก็อาจจะมาเป็นผลบวกให้ชีวิตนำไปสู่ความสำเร็จก็ได้ คนเกิดวันอาทิตย์ก็เรื่องเงินเงินทองทองนั่นแหละค่ะ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ถ้าเป็นคนที่ พูดจาดี อาจจะมีบุญเก่าบางสิ่งบางอย่างเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูล อาจจะทำให้ชีวิตแน่นหนาถาวรนะคะ อาจจะนำทางให้ชีวิตก้าวไปสู่ข้างหน้าได้ ส่วนใครที่เป็นสายโกหกมดเท็จก็ระวังเกิดคดีคดีความเกิดการเข้าใจผิดนู่นนี่นั่นต่อกัน คนเกิดวันอังคาร ชีวิต วิถีชีวิต การดิ้นรนในการที่จะเจริญเติบโตขึ้น การดิ้นรนที่จะเจริญเติบโตขึ้น ถ้าเป็นคนที่ อาจจะ สายหลอกลวงผู้คน ก็ระวังหน่อยว่าการใช้ชีวิตช่วงนี้มันจะเป็นปัญหาและอุปสรรค ส่วนใครที่เป็นคนซื่อสัตย์สุจริต เป็นคนรักษาสัจจะสัญญา วิถีชีวิตของท่านอาจจะเจริญเติบโตค่ะ คนเกิดวันพุธกลางวัน พุธกลางวันนะคะ ดาวพุธ ซึ่งคนเกิดวันพุธกลางวันเป็นคนที่ เจรจาเก่งอยู่แล้ว มีคำพูดคำจา เป็นทุนเดิมมาทุกชาติทุกภพ ถ้าบอกว่าจะนำการสื่อสารด้วยอะไรก็แล้วแต่ยิ่งสมัยนี้โลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นค้าขายไม่ว่าจะเป็นประชาสัมพันธ์ตนเองไม่ว่าจะพูดลงคลิป นำเสนออะไรก็แล้วแต่ในแพลตฟอร์มต่างๆโดยเฉพาะ TikTok ซึ่งค่อนข้างจะโดดเด่นโด่งดังถ้าใครอยากจะเปิดตัว ประชาสัมพันธ์ตนเองด้านใดด้านหนึ่งคนเกิดวันพุธกลางวันก็ถือว่าเป็นช่วงโชคเลยนะคะ ถือว่าเป็นช่วงโชคเลยพร้อมที่คุณที่จะเผย ชีวิตออกสู่สังคมได้โลกมากถ้าใครปรารถนาที่จะอยากจะประชาสัมพันธ์ตนเองขยับขยายวิถีชีวิตตนเองโดยใช้โซเชียลมีเดียเข้ามาเกี่ยวข้องก็ลองขยันทำนะคะดาวเข้ามาตั้งแต่วันที่27มิถุนายน นะคะ ก็เรียกว่าเดือนกรกฎาคมทั้งเดือนถ้าใครอยากจะขยับขยายชีวิตโดยการใช้สื่อโซเชียล <laughs> ใช้สื่อโซเชียล เข้ามาเป็นตัวแปรทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงแล้วก็เปลี่ยนไป แล้วก็อยากจะเจริญเติบโตคนเกิดวันพุธกลางวันขยันขยันนะคะ ส่วนใครที่เป็นสายไม่ซื่อสัตย์สายโกหกมดเท็จก็ระวังนะคะอาจจะเป็นปัญหาและอุปสรรค เทวดาท่านเรียกว่ากำลังผลักดันบางสิ่งบางอย่างอยู่คนเกิดวันพฤหัสบดี ต้องหากระดาษเขียนแล้วล่ะบางทีมันลืมว่าถึงวันไหนเป็นวันไหน คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยค่ะ การเจริญเติบโต เครดิตชื่อเสียงบารมี ผสมกับดาวเกต คุณกำลังจะมีชื่อเสียงโด่งดังไหม คุณกำลังจะมีเครดิตที่ดีไหม หรือ คุณจะกลายเป็นคนมีชื่อเสีย ชื่อเสีย เสียหาย ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมดั้งเดิมของคุณแล้วล่ะ แล้วถ้าบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะเอ็นดูไหมก็เหมือนเดิมนะคะพื้นดวงของคุณ เกิดคุณเป็นคนด้านลบออกมาก็ระวังชื่อเสียผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เอ็นดู คนเกิดวัน ศุกร์ บางท่านงอนว่าอาจารย์ลืมวันนั้นวันนี้ <laughs> บางทีก็ลืมจดมันเผลอพูดไปเรื่อย คนเกิดวันศุกร์ดูซิว่า ความมั่นคงแข็งแรง สิ่งที่คุณปรารถนา ให้ตัวเองเกิดภาวะความมั่นคงนะคะ มันจะมีหนทางเข้ามาไหม มันจะมีหนทางมามากเพียงใด นะคะ คนเกิดวันเสาร์ น่าเป็นห่วง นะคะการเจรจาการต่อรองการพูดการจา การแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่าง มันจะได้หรือไม่เพียงใด คนเกิดวันพุธราหู ถ้าพูดดีเป็นสีแก่ปาก พูดมากระวังปากจะเป็นสี เพราะว่าดาวพุธคือการสื่อสารคือความมานะพยายามคือการกระทำของคนเกิดวันพุธราหู เข้ามาเล็ง ดาวเกต คือ เผลอพูดมากหรือเปล่า เผลอพูดมากหรือเปล่า หรือขยันพูดเกินไปหรือเปล่า แต่ถ้ามองอีกแง่หนึ่งของคำทำนายที่ไม่เกี่ยวกับการสื่อสารที่ไม่เกี่ยวกับการสื่อสาร คนเกิดวันอาทิตย์ก็คงจะ วิ่งหาเงินหาทองหาโชคหาลาภหาโอกาสคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ เป็นห่วงสูสีกับคนเกิดวันเสาร์นะคะขอให้ระมัดระวังหน่อย ว่าช่วงนี้ถ้าเราพูดมากหรือเจรจามากหรือจะไปแก้ไขปัญหาบางสิ่งบางอย่างก็ขอให้พูดให้น้อยลง คนเกิดวันอังคาร ตอนนี้ชีวิตของคุณ ขึ้นอยู่กับคนอื่น หรือมันมีเหตุ ให้คุณจะต้องไปบริการรับใช้คนอื่นอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าคุณขยันในการวิ่งหาคู่ ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองคนรักหรือคู่ค้าหุ้นส่วนต่างๆ ก็ค่อยๆเจรจาต่อรองนะคะ ว่ามันจะเป็นการเงินการทองได้เพียงใดช่วงนี้ได้แค่เจรจาต่อรองแล้วก็ได้แค่เทคแคร์ดูแลการเงินการทองยังไม่ปรากฏ คนเกิดวันพุธกลางวัน การจัดการคนอื่นนะคะการที่คุณจะต้องจัดการคนอื่น คือมันก็บอกไม่ได้ว่าจะไปจัดการด้านบวกหรือด้านลบ นะคะไม่รู้จะไปจัดการด้านบวกหรือด้านลบ แต่ ในเมื่อคนเกิดวันพุธกลางวันมี ดาวตรงนี้อยู่ในเกณฑ์ดี ก็เรียกว่าถ้าคุณจะไปจัดการก็คือส่งเสริมจะเป็นการส่งเสริมมากกว่า แต่ก็ระมัดระวังคำพูดคำจาเหมือนที่จะบอกยังเหมือนเดิมค่ะคนเกิดวันพฤหัสบดีคนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยค่ะ ถ้าอยากจะเจอใครสักคนที่จะมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูล ถ้าอยากจะเจอใครสักคนที่จะมาช่วยเหลือเกื้อกูล คุณ นะคะ ก็เพียรพยายามเอาอกเอาใจคนนั้นหน่อย ไม่ว่าจะเป็น ผู้บังคับบัญชาที่อยู่เหนือเราถ้าท่านจะเอ็นดูและพิจารณา นะคะท่านจะเอ็นดูพิจารณา ให้คบเพศหญิง ถ้าไม่คบเพศหญิงก็ขอให้คบคนที่ขาวหน่อย ช่วงนี้ถ้าใครอยากจะขอช่วยเหลือความช่วยเหลือเกื้อกูลจากใครก็แล้วแต่หนึ่ง ผู้หญิง หรือไม่ก็ขาวหน่อยขาวกว่าคุณนั่นแหละ คนเกิด วันศุกร์ ถ้าอยาก จะได้แฟนคนรักคู่ครองหรือหุ้นส่วน ถ้าเจอใครช่วงนี้ ถ้าคุณดวงดีคุณมีโอกาสเจอคนที่เรียกว่า เป็นคนที่มีฐานะ ขอใช้คำว่า ถ้าเจอใครในต้นเดือนกรกฎาคมที่ดาวท่านอยู่ที่ดาวท่านมา ก็จะเจอคนที่มีฐานะแล้วก็อาจจะเหมาะสมหรือถูกใจคุณก็อาจจะเป็นไปได้ คนเกิดวันเสาร์ ก็หนักก็เหนื่อยเหมือนที่บอกนั่นแหละหนักเหนื่อยมันอยู่ในข่ายการแก้ปัญหามากกว่าถ้าเจอใคร สักคนหนึ่งหรือเจอหลายๆคนเขาก็อาจจะเอาปัญหามาให้เราแก้ ดีสำหรับหมอดูดีสำหรับฝ่ายสาย พวกนักปรึกษา หรือแม้แต่ แพทย์พยาบาลซึ่งอาจจะมีคนไข้มาอย่างนี้ค่ะก็อาจจะเป็นอาการหนักเหล่านี้เป็นต้น ส่วนในองค์กรบริษัทก็คงจะได้ทำงานที่เป็นการแก้ไขปัญหาค่ะ คนเกิดวันพุธราหู เหนื่อยอะ เหนื่อยกับคนอื่นแต่เหนื่อยแล้วได้เงินนะ ถ้าดวงคุณดี เหนื่อยแล้วมีสิทธิ์ได้เงินค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สักเล็กน้อยในการนำไปปรับใช้กับชีวิตในต้นเดือนกรกฎาคม67นะคะ